ก็ ต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ วันนี้เราก็มา พูดคุยกันนะคะ ในหัวข้อสุดพิเศษนะคะ กับความลับนะคะ ที่จักรวาลนะคะ อยากจะสื่อสารกับเราเนาะ ความลับนะคะ ที่จักรวาลอยากจะสื่อสารกับเรานะ จะเป็นเรื่องอะไรนะคะ หัวข้อนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยมา ทักทายกันได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านเลยค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ถ้าเสียงชัดภาพชัดนะคะ พิมพ์หนึ่งหนึ่งหนึ่งให้หน่อยนะ พิมพ์หนึ่งหนึ่งหนึ่งให้หน่อยนะคะ เสียงชัดไหม ภาพชัดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวใบเตยตั้งสูงเกินไปไหม นะ โอเค กดลงนิดนึง หัวข้อพิเศษนะคะ ข้อความพิเศษจากจักรวาลเนาะ เดี๋ยวเช็คเสียงตัวเองก่อนนะคะ ว่าชัดไหม ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เจอกันตอนเที่ยงนะ เจอกันตอนเที่ยงพี่สุชาดาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่อะไรคะเนี่ยเก้าหกสี่แปดอ่า เสียงชัดไหมคะ หัวข้อพิเศษ หัวข้อพิเศษมาพูดคุยกันนะคะ ยามเที่ยง นะคะ กับพลังงานของไพ่ยิปซีวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอฟังเสียงตัวเองแป๊บนึง ยินดีต้อนรับนะคะ ได้ไหมยินดีต้อนรับนะคะ โอเค ชัดเจนคุณเก๋นะคะ คุณเก๋มา ข้อความพิเศษจากจักรวาลแต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของเราก่อนว่าพลังงานของเราเป็นยังไงนะคะ คลื่นเราตรงกันไหมนะคะไพ่วันนี้ขึ้นมาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เสียงชัดขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตยินดีมากๆเลยนะคะ หัวข้อเราก็คือ อ่า ความลับที่จักรวาลอยากจะสื่อสารกับคุณเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน พลังงานเราเป็นยังไง วันนี้เราก็จะมาฟังข้อความจากจักรวาลกันนะคะ ว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยจักรวาลมีอะไรที่อยากจะบอกคุณบ้างนะคะ บางครั้งสถานการณ์รอบตัวเนี่ยอาจจะดูวุ่นวายนะคะ จนเราไม่ได้ยินเสียงข้างในของตัวเองนะ ต้องบอกว่าขอให้รู้ไว้นะคะ ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีเหตุผลของมันเสมอนะ พลังงานคุณเป็นยังไงคะ แปดถ้วย The Star นะคะ แล้วก็แปดเหรียญ วันนี้เลขที่ขึ้นมาสัญลักษณ์ของ Infinity เอ้ยไม่ใช่แปดสิ อันนี้หกนะคะ อันนี้หกเหรียญ อันนี้แปดถ้วยนะ ต้องบอกว่าอย่าเสียดาย เออ ไพ่บอกว่ายังไง อย่าเสียดายสิ่งที่ หลุดลอยไปนะคะ ถ้าช่วงนี้มันมีอะไรที่มันจะต้องจบลง ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ งานนะคะ หรือว่าโอกาสอะไรบางอย่างในชีวิตของเราอ่ะ เออ อย่าไปเสียดาย อย่าไปเสียใจนะ นั่นเป็นเพราะว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้คู่ควรกับพลังงานของเราในเวอร์ชั่นปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จักรวาลอยากจะสื่อกับคุณก็คือจักรวาลกำลังเคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่ว่าง เอ่อ เพื่อส่งของขวัญชิ้นใหญ่กว่าเดิมมาให้กับคุณ นะคะ อันนี้ก็คือข้อความจากจักรวาลนะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในจังหวะเวลา divine timing นะคะ เชื่อมั่นในจังหวะของเวลาที่มันจะเข้ามานะ เดี๋ยวขอดูไพ่อีกสามใบนะคะ อืม ใช้ได้เลยนะเนี่ย วันนี้มาแบบออกแนวทรงทรงทรงพลังนะ Emperor แล้วก็ The Empress แล้วก็สี่สี่ไม้ ช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะทำเพื่อคนอื่นมามากเกินไปนะคะ ช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะทำเพื่อคนอื่นมากเกินไป จนเราหลงลืมความต้องการของตัวเอง ทีนี้เนี่ยข้อความที่เราจะต้องได้ยินก็คือการกลับมาใจดีกับตัวเองบ้างนะคะ ความสำเร็จที่เราโหยหาเนี่ยจะมาถึงในเร็วๆนี้แหละ ถ้าเราเริ่มจากความรักเริ่มจากการขอบคุณตัวเองในทุกๆวันนะคะ ลองหยุดพักลองหายใจลึกๆนะคะ ให้ตัวเองมีความสุขกับเรื่องเล็กน้อยดูนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะดึงเอาความสำเร็จ เอาเรื่องของโชคลาภ เอาเรื่องของโอกาสดีๆเข้ามานะคะ เพราะพลังงานมันขึ้นสี่ไม้เท้า ขึ้น Hierophant แล้วก็ขึ้น The Empress นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเองเนี่ยคู่ควรนะคะ สิ่งที่เราคิดอยู่ตอนนี้นะ เราคู่ควรกับพลังงานนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เราอาจจะทำเพื่อคนอื่นมามากเกินไป ต่อจากนี้ไปนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ ทำเพื่อตัวเองบ้างนะคะ ถ้าเรากำลังรู้สึกว่าเราอึดอัด หรือว่าเรารู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้มันเหมือนถูกทดสอบบ่อยเหลือเกินนะ เหมือนจักรวาลเนี่ยไม่ได้กลั่นแกล้งเรานะคะ แต่เขากำลังขยายขีดความสามารถให้กับคุณอยู่ แล้วก็หล่อหลอมให้คุณเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น นะ เพื่อรับผิดชอบอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากขึ้นในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยถ้าเรารู้สึกว่าเออทำไมชีวิตมันเหมือนเจอบททดสอบบ่อยๆ ซ้ำๆเราโดนเออเขาเรียกอะไรโชคชะตากลั่นแกล้งฉันหรือเปล่าอารมณ์ประมาณนี้ไม่ใช่นี่คือการขยายขีดความสามารถของคุณ เพื่อที่คุณเนี่ยนะคะจะได้หล่อหลอมตัวตนของคุณเนี่ยให้แข็งแกร่งขึ้น เพื่อที่คุณจะไปรับผิดชอบในสิ่งที่มันยิ่งใหญ่มากกว่านี้ในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณเนี่ยรักษา ความอดทนแล้วก็เดินต่อไปข้างหน้านะคะแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เนี่ยอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิดอันนี้คือสิ่งที่จักรวาลอยากจะสื่อนะคะไพ่มันขึ้นมาในลักษณะนี้เป็นข้อความพิเศษที่เราอาจจะต้องเอาไปทบทวนเอาไปเขาเรียกอะไรอะปรับหรือเอาไปกรองอะไรหลายๆอย่างในชีวิตดูนะคะ แล้วก็ สิ่งที่คุณกำลังจะตามหานะสิ่งที่คุณกำลังจะตามหา เขาก็ตามหาคุณเช่นกันนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของความรักความมั่นคงหรือว่าอาจจะเป็นความสำเร็จ ขอให้เราเนี่ยรักษา vibration คลื่นพลังงานของตัวเองให้เป็นบวกอยู่เสมอนะคะแล้วก็ให้เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง เพราะนั่นคือสิ่งที่จักรวาล ส่งผ่านตัวคุณ นะคะทีนี้ขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะวันนี้มาในหัวข้อที่ทรงพลังมากเลยนะคะมาในหัวข้อที่ทรงพลังมาก ใครจะดูดวงส่วนตัวนะคะรีบจองมาเลยนะคะโปรครอบจักรวาลนะคะโปรนี้จัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะคะตามกำลังทรัพย์ไม่จำกัดค่าครู ค่าครูเนี่ยคุณสะดวกเท่าไหร่ก็ได้ไม่ลดสเปคไม่ลดคุณภาพจัดหนักจัดเต็มให้คุณแน่นอนขอแค่คุณวางใจที่จะมาเช็คพลังงานนี้นะคะก็สามารถจองคิวเข้ามาได้เลยใบเตยเปิดถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นแล้วก็คนที่อยากได้เครื่องรางเสริมดวงให้เหมาะกับดวงของตัวเองนะคะก็สามารถทักมาได้ว่าแม่หมอเกิดวันเดือนปีเกิดประมาณนี้อยากได้เครื่องรางเสริมดวงเฉพาะบุคคลอะไรมันเหมาะนะคะอันนี้ก็ทักสอบถามได้เช่นกันนะคะ สี่ดาบแปดดาบแล้วก็อัศวินเหรียญ อ่าบางบางครั้งเราก็ต้องนิ่งเพื่อฟังเสียงข้างนอกหรือเสียงข้างในตัวเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นความว้าวุ่นเป็นความวุ่นวายในชีวิตที่เราเผชิญมันอยู่เนี่ยเดี๋ยวสถานการณ์มันจะคลี่คลายเนาะขอให้คุณวางใจแล้วก็ให้เราเนี่ยรักษาคลื่นพลังงาน รักษา vibration ของเราให้อยู่ในระดับที่มันเป็นบวกอยู่เสมอนะคะแล้วจักรวาลเขาจะจัดสรรสิ่งที่คู่ควรเข้ามาในชีวิตของคุณเองนะคะวันนี้คุณได้มาเจอกับใบเตยในหัวข้อนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหวังว่าข้อความพิเศษนี้เนี่ยนะคะจะไป กระตุ้นอะไรบางอย่างในตัวคุณให้คุณได้รับพลังงานบวกๆสวัสดีจ้าลูกเตยคนสวยสวัสดีพี่จันทนานวลศรีนะคะพี่ประเสริฐบัวขจรสวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยค่ะน้อมรับค่ะน้องใบเตยขอบพระคุณค่ะยินดีต้อนรับนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงคำแนะนำเพิ่มเติมนิดนึง จากจักรวาลนะว่าแบบเฮ้ยเราจะต้องทำยังไงต่ออ่า เดี๋ยวขออีกสักสามใบนะ หนึ่งดาบแปดไม้แล้วก็ห้าถ้วยอ่ะให้ดูไพ่ก่อน นะคะต้องบอกว่า คุณเป็นเหมือนดวงดาวเนาะเราได้เดอะสตาร์ใช่ไหมเราเป็นเหมือนดวงดาวที่กำลังส่องแสงกำลังเปล่งประกายนะท่ามกลางกลางคืนที่มันมืดมิดเนี่ยมันเหมือนจักรวาลเขากำลังจัดวางทุกอย่างไว้ให้เรา จักรวาลอยู่ข้างคุณเสมอแล้วก็ไม่ได้ทอดทิ้งคุณไปไหนนะคะนี่คือสิ่งที่ จักรวาลอยากสื่อทีนี้เนี่ยช่วงนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือให้เราเขียนขอบคุณสามสิ่งในวันนี้นะคะว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องดีๆในวันนี้เพื่อปรับจูนพลังงานของเราให้ตรงกับความมั่งคั่งขอบคุณอะไรก็ได้สามอย่างสามเรื่องในวันนี้นะคะแล้วก็ลองสังเกตเอ่อ angel number นะคะเลขนางฟ้านะคะเช่นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 สาม สาม สามอะไรพวกนี้ที่มันเป็น เลขที่เราเจอบ่อยๆนะคะแล้วก็เคลียร์พลังงานลบของเราออกไปก่อนนะคะ จักรวาลเนี่ยนะคะเขาจะสื่อสารเราผ่านความรู้สึกเนาะหากเราส่งต่อความจริงใจเนี่ยนะคะจักรวาลเขาก็จะส่งอะไรดีๆกลับมานะคะนี่คือสิ่งที่เราต้องรู้ในวันนี้นะอันนี้เป็นข้อความพิเศษที่เราต้องได้ยินได้ฟังแล้วคุณเปิดมาเจอคลิปนี้พอดีก็สังเกต Angel Number เลขนางฟ้าแล้วก็สังเกตตัวเรานี่แหละนะคะเราอยู่ในคลื่นไหนนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณเดี๋ยวเราเจอกันไลฟ์หน้านะคะใครจะดูดวงโปรครอบจักรวาลใบเตยจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้ใต้ไลฟ์สดนี้นะคะก็สามารถที่จะทักมาจองคิวได้เลยนะคะจัดหนักจัดเต็มให้แน่นอนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ